สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเกรซเช่นเคยนะคะ วันนี้ชี้ทางรวยด้วยอสังหาเราพามากินกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เกรซอยู่ที่ร้าน ร้านส้มตำยอดฮิตของที่นี่กันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านมานะคะ อยากกินอะไรแซ่บๆแซ่บๆอ่ะก็คือมานี่เลยค่ะ ร้านตำป๊อกป๊อกนะคะ ถ้าเกิดคนในพื้นที่จะรู้ เพราะว่าร้านนะคะจะอยู่ตรงก่อนถึงสะพานท่าคำก็คือสะพานที่เขาใช้แข่งเรือทำกิจกรรมอะไรแบบว่างานเทศกาลต่างๆ นั่นเองเดี๋ยวเกรซให้เห็น ถ้าขับรถมาจากทางท่าวังผานะคะเลี้ยวเข้ามาทาง ทางที่จะไปบ้านท่าคำสังเกตป้ายหน้าร้านนะคะ ทุกคนค่ะ ส้มตำ ยำนัวนะคะ มีเบอร์โทรด้วย โทรมาจองก่อนได้ หรือว่าโทรมาสั่งเมนูอาหารก่อนได้นะคะ ภายในร้านก็เป็นบรรยากาศนั่งสบายๆแบบนี้นะคะ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านที่เขาเนี่ยค่ะทำกิจกรรมแบบนี้เลยขับไปอีกนิดนึงตรงนั้นคือสะพานบ้านท่าคำนะคะ เข้ามาที่ร้านนะคะ ร้านนี้ไม่ได้มีขายแค่ส้มตำอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าด้านหน้าฝั่งนี้จะเป็นส้มตำนะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นร้านอาหารตามสั่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเมนูกัน ที่สำคัญนะคะ คนขายร้านนี้หน้าตาดีมากค่ะแซ่บพอๆกับส้มตำเลยค่ะนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ใครมาก็แวะมาทานได้เป็นร้านโปรดของเกรซเลยนะคะ แล้วก็เป็นร้านโปรดของพนักงาน ซึ่งพอพักเที่ยงเราก็จะโหวตกันค่ะ ร้านนี้ก็คือติดอันดับตลอดเพราะว่าส้มตำแซ่บเดี๋ยวมาดูเมนูกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเป็นเมนูเกี่ยวกับยำเนาะราคาก็คือจริงๆแล้วมันมีแบบถาดจานเล็กจานใหญ่เดี๋ยวเกรซรีวิววันนี้ที่สั่งอ่ะเป็นแค่ไซส์ L นะคะ อันนี้เขาจะมีเมนูพวกยำรวมทะเล สองร้อยห้าสิบ ยำปลาหมึก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปูมา หนึ่งร้อยห้าสิบ กุ้งสด หอยแครงอะไรพวกนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะยำหมูยอมาที่แปดสิบไก่ทอดหมูยออ่ะ อันนี้ใครอยากกินอะไรก็ตามเมนูนี้กันเลยนะคะแซ่บทุกเมนูแล้วก็ก็จะมีแคบหมู ให้กินกับส้มตำด้วยนะคะ แล้วก็ นี่บรรยากาศร้านก็จะชิลๆแบบนี้เลย นี่เมนูเราออกมาแล้วอู้ทุกคนค่ะเดี๋ยวไปรีวิวที่โต๊ะ จริงๆแล้วก็จะมีตำแบบธรรมดาด้วยนะตำปูปลาร้าอะไรเงี้ยเริ่มต้นที่สี่สิบบาทกันนะคะตำไทยมาม่า ตำหอยดองยำหมูยอนะคะ ที่เกรซสั่งวันนี้มันจะเป็นเมนูตำทะเลนะคะไซส์ S หนึ่งร้อยห้าสิบ ไซส์ L สองร้อยนะ เอ็กซ์ แอล สองร้อยแปดสิบ วันนี้เราสั่งไซส์ L เดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ไม่รู้ว่าน้องๆจะขโมยกินกันก่อนจะรีวิวหรือเปล่า แล้วก็จะมีเป็นแบบเหลานะคะ ใครที่แบบไม่ไม่ชอบเส้น ไม่ใช่เด็กเส้นก็แนะนำเมนูเหลากันได้นะคะ ราคาก็ห่างกันแค่ประมาณสักถ้าเป็นไซส์เล็กสิบบาทไซส์ใหญ่ก็ห่างกันอยู่ที่ประมาณหกสิบบาทนะคะ เครื่องเคียงก็จะมีเป็นพวก หมูยอไข่เค็มมาม่าลวกอ่าประมาณนี้นะคะ บรรยากาศร้าน เราสั่งไก่ทอดกันด้วยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เด็กๆน้องๆที่ออฟฟิศน่ารักกันไหมคะทุกคน <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไซส์ L หน้าตาดูดีมากปัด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  นี่ L นะคะทุกคนค่ะถ้า เอ็กซ์ แอล นี่คงกินกันเป็นถาดเลยเนาะแต่ก็เผื่อท้องไว้นิดนึงเนาะเพราะเรามีไก่ทอดกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราดูไก่ทอดนี่บอสปูเขาก็สั่งไปนี่มาม่าลวกนะคะน้องเขาก็มีพกข้าวเหนียวมาจากที่บ้านด้วยน่ารักทุกคนทักทายกล้องกันหน่อยแล้วเย้ ออฟฟิศนี้ทุกคนแต่งตัวน่ารักวันนี้วันนี้บอสภู
อันนี้คือนัดกันใส่
วันนี้บอสภูเป็น
วันนี้นัดกันใส่แสก ปีเดรสใช่ไหม
Tag team เพราะว่าตอนแรกน้องนัดกันแค่สองคนก็เลยมาชวนหนูหนูก็เลยอันนี้
เมามอยเมามอยมีเมามอย ดูกุ้งค่ะดูกุ้งค่ะทุกคนค่ะ นี่ นะแล้วก็หมุน อืม ปูค่ะปู โอ้โอ้หกสรุปหกไม่ได้กิน อุมีบอกหนูเป็นห่วงสุด โอเค ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการ หม่ำมาแล้วค่ะไก่ บะทูมาแล้ว นี่ หนึ่งจานห้าชิ้น แจกแจกจ่ายกันให้ดีนะคะเรามาห้าคนเราก็เลยต้องสั่งสองจาน